คุยกับคุณให้เข้าใจนะคะ แสดงว่าเขาคนนี้ จะต้องเป็นคนที่คุณ contact หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า อยู่ใน safe zone ของ เคยคุยกันเคยพูดเคยเจรจาเคยสานสัมพันธ์กันแน่ๆเลย เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่อยู่ในประเทศไทยทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักกันดูดวงโดย random เนาะดูพี่อากาศนะคะ เข้ามาแล้ว ฝากกด subscribe กระดิ่งกิ้งก้างให้หมอด้วยเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ มีคนคิดถึงคุณมากเขาอยากคุยกับคุณให้เข้าใจ นะคะ การ random นะคะ เป็นการ random เรื่องไพ่ไปเรื่อยๆมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณนะ ในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เขาคิดถึงคุณมากเนาะ มาดูดิว่าใครคิดถึงคุณ ว้าว คนเนี้ย คือคนที่อยู่ในใจคุณมาตลอดเลย หรือคนที่ร่วมใช้ชีวิตกับคุณ หรือคนที่ร่วมสร้างชีวิตไปกับคุณก็ได้ จะเป็น สามีภรรยาหรือแฟนเก่า นะคะ คนที่คุณกับเขา อยู่ด้วยกันแล้ว รู้สึกว่า มีอะไรที่มันดีหรือผูกพันต่อกันนะ สี่ไม้เท้าเกิดขึ้น สี่ไม้เท้าก็คือคนสองคนเห็นไหมคะ ที่กำลังเหมือนแบบจะร่วมสร้างอนาคตกัน หรือเอาแล้วแต่ละจะมีสัญญาณที่ดีต่อกันหรือคำพูดที่ให้กันไว้นะคะ ถึงเวลาตรงนี้ทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอถูกต้องไหม นะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เหมือนตัวเขากับตัวคุณอ่ะก็ยังรอคอยกันที่ อยากจะ คุยหรือเคลียร์ เพราะว่าต่างคนน่ะก็ต่างมีภาระมีหน้าที่มีการงาน มีไลฟ์สไตล์ แต่คือไม่เคยได้ลืมกันจะเป็นรักเก่าหรือตัดจบความสัมพันธ์ไปก็ได้นะคะ ใน random นี้จะอยู่ไกล คนคนนี้เคยใช้ชีวิตกับคุณหรือเคย contact เคยติดต่อสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนตัวเขาก็ยังไม่ได้ลืม ความสัมพันธ์ ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาสักเท่าไหร่ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ในการที่เขาอ่ะไม่ได้ลืมความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับตัวเขา เขาก็จะมีอะไรที่มันแบบอยู่ในใจค่อนข้างเยอะมากๆ รวมไปถึงรักเก่า รักใหม่ก็ได้นะ ที่มีปัญหากันคนคนนี้นะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดต๊อกต๊อกให้ด้วยนะคะ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านค่ะนะคะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะ มีคนคิดถึงคุณแล้วเขาแบบเหมือน เหมือนจะอะไรอะเหมือนจะคุยกับคุณหรือเคลียร์ให้เข้าใจคนที่จะเป็นรักดีรักเดิมของคุณที่อยู่ในบ้านของคุณสามีคุณภรรยาคุณได้บอกไปแล้วนะคะ คนนี้นะแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะ ในช่วงเวลาระยะเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือคุยกันเนี่ยเขาก็ดูแลคุณดีนะแต่เอาละจะด้วยปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมาที่แล้วก็มันก็ไม่ได้สวยหรูหรือมันก็ไม่ได้ชัดเจนอย่างที่เป็นมากฉะนั้นมันติดอยู่ในใจอะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอะไม่เคยได้พูดหรือไม่เคยได้บอกให้กับคุณได้เข้าใจ หรือไม่เคยได้แบบเหมือนแบบแสดงความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้ให้กับคุณได้เข้าใจ แน่นอนค่ะ ในการแรนดอมเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะพูดให้ใครสักคนหรือใครบางคนเหมือนเขาก็สำนึกหรือรู้ตัวว่าเขาควรที่จะทำอะไร ตัวคุณเองอะ ตัวคุณเองน่ะในระยะเวลาที่ผ่านมาเหนื่อยไหมเหนื่อยกับการใช้ชีวิตเหนื่อยไหมพยายามทำตัวเป็น The Fool ละพยายามที่จะเหมือนปล่อยผ่าน พยายามที่จะเหมือนแบบ โฟกัสอะโฟกัสไปในจุดที่คุณแบบควรที่จะเป็น แต่คุณก็ยังผ่านมันไม่ได้สักที ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบรักใครแล้วรักจริงนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ อยากจะพูดว่า แฟนของเราหรือสามีหรือภรรยาของเราสักเท่าไหร่ เพราะรู้ว่าเขาเป็นคนลักษณะแบบไหนแต่บางทีคนคนนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ <laughs> ทำดีกับคุณมากมายคุณมีน้ำตาคุณเสียใจคุณร้องไห้ คุณได้รับผลกระทบจากการกระทำของเขาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเขาจะเป็นคนที่มึนที่อึนที่ไม่ได้รับเหมือนแบบไม่ค่อยได้รับรู้อะไรมากแล้วก็ ไปเรื่อยๆ แทบจะไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณเลยที่ผ่านมาเสียใจคำว่ามีน้ำตาของคุณมีค่อนข้างเยอะมาก คำโบราณที่ว่าระวังนะถ้าได้กับคนนี้น้ำตาจะเช็ดหัวเข่าอันนี้ใช้ได้จริงกับตัวคุณนะคะ The Fool ตอนนี้คุณเหมือน The Fool นะคะทำตัวแบบ สบายๆง่ายๆไม่ได้เครียดอะไร หรือคุณก็ปล่อยวางกับความรู้สึกที่มันแย่ๆที่ผ่านมาแต่ตัดจบความสัมพันธ์กันไหมล่ะ ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาว่าไม่อะมันยังเหมือนมีอะไรที่ยังจึ้งติดอยู่ในความรู้สึก ของเขาที่เขาไม่ได้พูดไม่ได้บอกแต่จะว่าไปกว่าคุณจะมาถึงณจุดๆนี้ได้มันก็ โอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะไม่ใช่ธรรมดานะ คุณเหมือน ที่ผ่านมานะคุณรักใครแล้วคุณ รักจริงจังมากรักแบบไม่เผื่อใจอะรักเหมือนแบบ เออฉันให้เธอไปเลยฉันเต็มร้อยกับเธอมากๆฉันไม่ได้รู้หรอกว่าเธอจะเต็มร้อยกับฉันหรือเปล่าแต่ฉันให้เธอมากๆนะถึงฉันจะเจ็บปวดถึงฉันจะทรมานฉันก็ไม่เคยที่จะพูดบอกให้คนรอบข้างคุณพ่อคุณแม่ฉันหรือว่าเพื่อนฉันฟังเพราะฉันก็รู้ว่าถ้าฉันจะพูดบอกให้เพื่อนฟังเพื่อนก็จะให้ฉันเลิกกับเธออยู่แล้วอันนี้น่ะคือตัวคุณเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วคนนี้ก็คือคนที่เหมือนแบบยังอยู่ใน safe zone ยังอยู่ในใจของคุณหรือ ยังคงไม่ไปไหนจากคุณนะคะ อ่ะ มานะคะ คิง เขาเป็นคนที่เหมือนแบบมอง มีวิสัยทัศน์และมองการไกลเก่งมาก จะบอกว่าเป็นระดับ CEO เป็นเจ้านายคนหรือมีคนที่คอยเฝ้า มีคนที่คอยติดตาม หรือมีคนที่คอยดูแล มันก็ใช่ เหมือนเขาก็เป็นเหมือนคนที่เย่อหยิ่ง แล้วมีความเป็นอีโก้มากๆนะคะ เราก็ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรักให้กับใคร แล้วพอมาจุดๆหนึ่งที่มันอิ่มตัวแล้วล่ะ คำว่าอิ่มตัวก็คืออิ่มตัวในหลายๆเรื่องนะคะ ในตำแหน่งหน้าที่ ในการงาน แต่ขาดความรักที่มันเป็นคู่ครองที่ดี ฉะนั้นก่อนหน้านี้ หรือระยะเวลาที่เขาไม่ได้เจอคุณหรืออะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้มีใครเหมือนมีเข้ามาแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีใครอ่ะ มันเขาเป็นคนที่เอาง่ายๆอ่ะ ณ จุดๆหนึ่งเขาอาจจะ friendly เกี่ยวกับเรื่องงาน เขาเต็มที่เกี่ยวกับเรื่องงาน 100% แต่เกี่ยวกับเรื่องความรักอ่ะ เขาไม่ได้อยากที่จะมีใครเข้ามา แม้กระทั่งการที่เขาคบกับคุณหรือเขาอยู่กับคุณ เขาแทบจะไม่ได้สนใจคุณเลย แม้แต่นิดเดียว แน่นอนค่ะ การที่เขาไม่ได้สนใจคุณ การที่เขาไม่ได้ contact กับคุณ การที่เขาไม่ได้เหมือนแบบอยากที่จะคุยกับคุณหรือว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกแต่เขาก็เหมือนแบบความที่เขาเป็นเขา ความที่จะบอกว่าไม่ได้สนใจ หรือแทบจะเอาตัวเองเป็นหลักอะ ความเห็นแก่ตัวของเขามันเยอะไง มันต่างกับคุณ คุณอะ คุณเป็นคนที่มีนิสัยแบบ friendly สนุกสนาน ถึงเวลากิน ถึงเวลาเที่ยวคุณทำแล้วก็ แต่คุณก็ไม่ได้บกพร่องความเป็นคนรักที่ดีของเขานะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ขาดอะไรอะ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำอะไรมาก แต่ถามว่าคนแบบนี้มีเยอะไหม เยอะนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ แต่ก็ยังรักเขาอะเนาะ แม่หมอหนูยังรักเขาอยู่อะ หนูก็ยังไปไหนจากเขาไม่ได้ หนูก็ยังเฝ้ารอ เพราะหนูก็ไม่อยากจะมีใครเช่นกัน นี่ก็คือตัวคุณ คุณไม่ได้เป็นคนมากรัก หรือคุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ ถ้าคุณเป็นลักษณะแบบนั้น คุณก็คือแบบ คุณก็ควรจะอันนี้ก็ได้ คุณก็เหมือนแบบเดินหน้าโฟกัสไปก็ได้อะไรเงี้ย มีคนก็มาหาคุณเยอะแต่คุณไม่เอา คุณไม่ชอบ เพราะคุณรู้ เพราะคุณแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณไม่ได้อยากที่จะมีคนอื่นมากมายมาในชีวิต คุณเป็นรักคนรักเดียวใจเดียว แล้วก็เหมือนอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับความรักอะไรคุณจะทะนุถนอมในความรู้สึกหรือความสำคัญ ซึ่งเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น ที่ผ่านมาเขาละเลยต่อความรู้สึกคนคนนี้นะ เขาละเลยต่อความรู้สึก เขาเหมือนไม่ได้จริงจังหรือจริงใจ เหมือน เขาไม่ได้ชัดเจนกับเราอะนะคะในความรู้สึกหรือการเป็นคู่รักคู่สามีภรรยากันระหว่างคุณกับเขาอะ มันเหมือนความรักมันเริ่มบั่นทอนลงบั่นทอนลงแต่ใช่ว่าจะไม่รักกันนะเอาจริงๆใช่ว่าจะไม่รักกันแล้ววันเนี้ยคุณรู้ไหมว่าในสิ่งที่คุณกำลังพยายามบอกเขามาตลอดกำลังพยายามยื่นความรักหรือความสำคัญให้กับเขาอะเขาได้ เหมือนได้รับรู้แหละว่าจริงๆแล้วอะคนที่รักเขาที่สุดก็คือตัวคุณ คุณไม่ไปไหนจากเขามีแต่เขานั่นแหละจะวิ่งหนีออกจากคุณไป มีแต่เขาจะเดินออกจากคุณ คุณไม่เคยได้เดินออกไปไหนจากเขา คุณยังอยู่ที่เดิม แต่คุณก็ไม่ได้แสดงออกว่าคุณน่ะรักเขาเหมือนเดิม ยิ่งเขาอะนะคะ ยิ่งเขานะ ยิ่งเขานะ เหมือนแบบ ก็ไม่เคยแสดงออกกับคุณ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่รัก ก็มีบ้างที่เป็นความหึงหวงบ้าง ความที่ตัวเขาเองก็ อยากได้อยากมีอยากเป็น หรือ เวลามีใครเข้ามาหาคุณมากๆ หรือคุณไปกินเลี้ยงสังสรรค์อะไรเงี้ย ก็จะมีความหึงหวงตามสไตล์แหละนะ เจ้าเข้าเจ้าของอะไรเงี้ย แต่ว่า พอหลังจากนั้นก็ไม่ได้รับตอบโจทย์อะไรกลับมาเลย แม้กระทั่งการที่คุณ contact ไปหรือการคุยไป ถ้าอยู่ดีลกันต่างประเทศเนี่ย คุณจะเหมือนแบบได้รับกลางวันนี้ใช่ไหม ได้รับส่งไปเช้าตอบเที่ยง ส่งเที่ยงตอบอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย คุณก็จะเหมือนรอคอยแบบนี้มาตลอด แล้วเฝ้ารอเขาตลอด เพราะคุณอะไร คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะศรัทธาในเรื่องความรักนะคะ มันก็เลยไม่ได้แบบมองใครเป็นจุดศูนย์กลางจักรวาล คุณมองเขาเป็นจักรวาล แล้ววันเนี้ยไอ้สิ่งที่คุณมองว่าเป็นจักรวาลของคุณอะ มันทำให้คุณความรักของคุณมันพังทลายลง มันทำให้คุณรู้สึกว่าเสีย self คุณก็อยากที่จะใช้ชีวิตของคุณแบบนี้ แต่คุณก็ยังรอเขา ก็หวังว่า ความดีของคุณน่ะจะชนะใจเขาได้ นะคะ แล้วคุณรู้ไหมว่าความนิ่ง อันเนี้ยมันหมายความว่าคุณนิ่งนะ คุณเหมือนกำลังจะทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะ relax เพื่อที่จะเดินหน้า หรือเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณก็มีความสุข นะคะ งานนะคะ เป็นปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิตของคุณตอนนี้ คุณหันเหมารักตัวเอง หรือคุณโฟกัสเรื่องงานมากขึ้น <laughs> ในระยะเวลาที่ 1-2-3 เดือน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็จะเหมือนแบบละเลย ไม่ได้สนใจ ตัวคุณเลย นะคะ แต่คุณไม่ได้สนใจตัวคุณเลย คุณจะมีไม่มี คุณไม่ได้สน คุณจะสนใจเขามากกว่า อุ๊ย ความรู้สึกเขาเป็นยังไง หรือ โอ๊ย เสียใจเหรอ ร้องไห้เหรอ โอ๊ย เครียดเหรอ ได้นะ เดี๋ยวฉันจะเหมือนแบบคอยเป็นแรงบันดาลใจหรือแรง support เธอ แต่พอถึงตัวคุณแล้ว ในระยะเวลาที่มันเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มัน peak แล้ว เขา ไม่ได้เข้ามาสนใจคุณ เขาไม่ได้เข้ามาดูแลคุณ และเขาก็ไม่ได้หยิบยื่นหรือแรง support แบบนั้นให้กับคุณเลย นะคะ ฉะนั้น พอมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรสักเหตุการณ์ มันมีความเหนื่อยในตัวคุณมากๆ ที่คุณรักคนคนนี้ หรือคุณปักหลักปักใจรอคนคนนี้ ซึ่งเขาไม่ได้แสดงเอฟเฟกต์หรือการ contact อะที่ดีมากับคุณ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่เขาไม่ได้ แสดง ว่าเขาอะ รักหรือชอบคุณอะมันก็เลยทำให้เป็น เป็นความเหนื่อยล้าหรือมันไม่ได้แบบ balance กับชีวิต ระหว่างคุณกับเขาเกิดกลายเป็นความนิ่งเฉยหรือเย็นชาของคุณเองที่แสดงให้เขากลับ ไป คนที่ เฉยและเย็นชานะคือตัวคุณนะตอนนี้นะ เหมือนตัวคุณเบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันแบบอุ๊ยมันไม่ไปไหนเลยอะมันยังไม่ได้ชัดเจนมากๆจะให้ฉันไปยังไงล่ะก็เธอยังไม่ได้บอกเออรักหรือชอบฉันเลย ฉันก็ยังเป็นของฉันอย่างนี้ เธอก็เป็นอย่างนี้ฉันก็เป็นอย่างนี้แล้วถ้ายิ่งฉันกับเธออยู่ระยะทางห่างกันอะโคตรจะเหนื่อยเลย ฉันเหนื่อยมากแล้วเธอเหนื่อยไหมฉันเหนื่อยสุดๆแต่ฉันไม่ไปไหนนะฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วกัน ที่ผ่านมานะฉันรักแล้วฉันก็เทิดทูนฉัน แบบเหมือนยอม ให้เธอแหละแล้วแต่เธอจะคิดได้หรือไม่ได้ และรู้ไหมว่าวันที่คุณอยากที่จะปล่อยมือที่สุดหรืออยากที่จะละเลยที่สุดธาตุไฟขึ้นเยอะมาก นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นเยอะมากนะคะ ก็คุณจะปล่อยอะไรทุกอย่างให้มันหลุดพ้นจากพันธนาการที่มันแย่ๆแล้วก็กลับมารักตัวเองมากขึ้นเมื่อไรที่คุณรักตัวเองได้นะคุณรู้ไหมว่า เขาก็จะหันเหมาหาคุณทันที จะมีหลายๆจุดหลายๆอย่างเป็นความดีของคุณที่เขามองอยู่แล้วอะเขาก็มองอยู่แล้วว่าเฮ้ยตัวคุณน่ะ ก็เป็นคนที่ดีนะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่ดีแต่บางครั้งบางเรื่องอะเขาก็ ทำตัวเขาเอง นะคะเขาก็ทำตัวเขาเองนะคะ บางครั้งมันอาจจะมีแหละการพบการพูดกันคุยกันเจรจาหรือการคอนแทคกับคนมากๆอย่างเงี้ย คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มันท้อแท้จิตใจ คุณก็เลยกลับมาเข้าสังคมคุณ รักตัวเองการแต่งตัว smooth ดู smart ดูเท่ดูเป็นกันเองหรือดูเหมือนแบบ ผู้ดีผู้ดีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตัวคุณกลับมาแต่งตัวสวยมากขึ้นหล่อมากขึ้นหรือดูแลตัวเอง อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแอบเฝ้ามองคุณ นะคะแอบส่องคุณก็มีแต่พูดไม่พูดหรอกเพราะว่าปากแข็ง ปากหนักอีโก้เยอะแล้วเอาแต่ใจ นะคะคุณเหมือนคุณมีเวลาช่วงนี้นะคุณมีเวลาที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็ดูแลคนในบ้านโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่คุณญาติพี่น้อง มีการสังสรรค์บ้างมีอะไรบ้างนั่นคือสิ่งที่คุณคิดมาตลอดแต่ไม่ได้ทำแต่ช่วงนี้คุณได้ทำแล้วใช่ไหม เออนะคะแล้วพอคุณได้ทำแบบเนี้ย คุณรู้ไหมว่ากลับมีคนว้าวุ่นกระวนกระวายแล้วคิดถึง เพราะว่าเขาอะเอาจริงๆเขาเป็นคนที่ ต้องทบทวน ก่อนว่าสิ่งที่เขาทำมันใช่หรือไม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาอยู่ตรงเนี้ยณเวลาเนี้ยมันใช่สิ่งที่เขาต้องการจริงหรือไม่ฉะนั้นถ้ามันใช่ในสิ่งที่เขาต้องการหรือมันใช่ในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะโฟกัสหรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ที่จะบอก เขาก็จะทำแต่ถ้ามันไม่ใช่เขาจะไม่ทำก่อนหน้านั้นแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ มันรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีทุกอย่างนะตำแหน่งหน้าที่ก็มีดีแหละ เงินก็มีแหละตำแหน่งหน้าที่ก็มีบริวารก็เยอะแต่ทำไมเขายังเหงายังไงเขายังเศร้า ทำไมเขารู้สึกว่าเขาคุยกับใครไม่รู้เรื่อง ทำไมเขายังรู้สึกว่า ตัวเขาเองไม่มีความสุข ตัวเขาเองเหมือนไม่ มันขาดความรู้สึกอะขาดความอบอุ่น ขาดคนที่จะเข้าใจหรือ support เขาจริงๆแน่นอนค่ะณจุดๆหนึ่งที่มันเป็นณตอนนี้หรือณเวลานี้เหมือนตัวเขาก็กำลัง ใช้ชีวิต อันบอบบางหรือ ใช้เขาเรียกว่าอะไร กำลังคิดว่าเขาจะต้องทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วบอกได้เลยว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้คือเขาอะอยากแสดงตัวตน อยากให้คุณเข้าใจ อยากให้คุณเห็นใจ ว่าเขาอะ ก็มีตัวตนในใจคุณเพราะเขาก็รู้ว่าคุณน่ะรอเขาอยู่แต่ที่ผ่านมาน่ะมันเป็นการละเลยสำหรับเขาเองที่ไม่ได้สนใจคุณไม่ได้ใส่ใจคุณ มองข้ามในความสำคัญ มองข้ามความรู้สึกดีๆมองแบบเหมือนเป็น mindset ที่มันเกิดอะเหมือนแบบตัวเขาเองก็ ไม่ได้คิดที่จะ เรียนรู้ไม่ได้คิดที่จะเหมือน ใฝ่ฟ้าไม่ได้คิดที่จะเหมือนแบบโฟกัส ไปด้านหน้าเลยฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันก็จะมีณจุดๆหนึ่งหรือสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นณช่วงปัจจุบันเนี้ยมันเหมือนแบบตัวเขาเองอะ อยากที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองให้มันดีมากๆอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นน่ะเขารู้สึกว่า เงินมันมีแล้วได้อะไรอะ งานมันมีแล้วได้อะไรถ้าความรักไม่ดียิ่งเป็นสามีหรือภรรยาคุณน่ะเหมือนเพิ่งตื่นรู้ตื่นเห็นว่าจริงๆอะไม่ต้องไปใฝ่ฟ้าอะไรมากเลยมีคนรักที่ดีอยู่แล้วมีคนที่คอย support อยู่แล้ว มีคนที่ดีกับเรามากๆอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามความรักที่มันเกิด แน่นอนในความสัมพันธ์ที่มันเหมือนจะไม่ balance แต่มัน balance อะมันทำให้ทั้งตัวคุณแล้วก็ ตัวเขาอะ ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เขาเห็นคุณค่าของคุณอะในยามที่คุณนิ่งหรือเฉย ไม่ได้หมดรักอะแต่มันเหมือนหมดแรงที่จะโฟกัสหรือไปต่อกับเขานี่คือตัวคุณ มันเป็นสัญญาณเหนื่อยของคุณมากกว่าไอ้สัญญาณเหนื่อยของคุณแบบนี้แหละมันแสดงผลกระทบกับความรู้สึกเขา จริงๆอะเขามองคุณเป็นจักรวาลหนึ่งเลยนะหรือเป็นคนที่ค่อนข้างดีหรือเขาไม่ได้มองภาพลบที่คุณจะแสดงออกกับเขาว่าคุณอะแสดงออกภาพที่มันเป็นภาพบวกกับเขามาตลอด พอวันหนึ่งคุณต่อต้านด้วยเหมือนแบบ ความนิ่งเฉยความเย็นชาของคุณเองอะ มันกลับกลายทำให้คนที่มีอีโก้แบบเนี้ยรู้สึกปึ๊ดเออเขาจะต้องทำแบบไหน เขาจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะไม่ให้สูญเสีย ความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไป ไม่ให้สูญเสียคนที่รักเขาหรือในใจแล้วลึกๆเขาก็รัก เนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะ แล้วก็จิตใจดีจริงๆอะจิตใจดีมีความเมตตา มีความเป็นผู้นำธาตุดินเกิดขึ้นค่ะพฤษภกันย์มังกร นะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ มันเหมือนเขาก็เป็นคนที่ มีน้ำใจ มีความเมตตา มีความ เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละค่ะ แต่ติดตรงที่ว่าอีโก้เยอะแค่นั้นเอง เขามีน้ำใจนะ เอาจริงๆอ่ะกับเพื่อนร่วมงานกับบริวารกับญาติพี่น้องแล้วเป็นคนตรงที่บางครั้งก็ได้ตรงจน คือเขาเป๊ะอะเป๊ะอยู่ตลอดเวลา เขาแบบค่อนข้างที่จะ แสดงถึงความรักอะมันค่อนข้างยากนะคนคนนี้นะ ก็ที่ผ่านมามันก็เลยเป็นความสัมพันธ์แบบเหนื่อยๆระหว่างตัวคุณกับตัวเขา แล้วคุณก็มีความพยายามมาก คุณรู้ไหมว่าความพยายามของคุณนะไม่ได้หายไปไหนเลยนะ ความพยายามสำเร็จแล้ว แต่เพียงแค่เขาอะไม่รู้ตัวเองแค่นั้นเอง เชิดคออยู่บนบัลลังก์ <laughs> หรือว่าเป็นคนที่เหมือนแบบนะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย แล้วแน่นอนคิง ต้องมองจริงๆอะเขามีเหตุผลที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะพูดอะไรที่มันเยอะ เพราะว่าก็จะด้วยตำแหน่งหน้าที่หรืออะไรก็ตามหรือระยะทาง แต่ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกมีความรู้สึกที่ อยากที่จะดีลอยากพูด แต่ไอ้ความรู้สึกที่มันอยากดีลอยากพูดอะ มันเหมือนตัวเขาก็ต้องใช้เวลาหรือใช้ ใจในการค้นหาความรู้สึกที่มันเป็นแบบเนี้ย เขาอะก็รอคอยคุณ แล้วก็เชื่อว่าคุณอะก็รอคอยเขาเช่นกัน เพราะเขาก็เป็นคนที่เหมือนแบบตัวเขาเอง ถ้าไม่ใช่หรือ มันไม่สุดจริงๆ มันไม่โอเคจริงๆ เขาก็จะไม่แสดง หรือความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้กับใคร แน่นอนค่ะในความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่มันเป็นคู่รักคู่สามีภรรยากันหรือแฟนกันไพ่นะมันดีมาก แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเขาเองมากกว่าค่ะ ที่เขาไม่ได้ยอมที่จะเปิดใจหรือคอนแทคหรือคุยนะคะ <laughs> คุยกับคุณนะคะ แล้ววันนี้ก็มานั่งเสียใจเศร้าเองว่าทำไมอะ อยากที่จะมีแผนการลับในใจหรือจะต้องทำยังไงให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาก็ยังอยู่ รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้าเหมือนกัน รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้า แบบไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เศร้าอะไรอาวรณ์เรื่องความรักนะ เป็นไพ่แบบ ความเหนื่อยใจ ความเหนื่อยล้ากับตัวเขาเอง ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามตัวเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะคุยหรือเคลียร์ อยากที่จะคอนแทค อยากที่จะทำอะไรให้มันมี ความสัมพันธ์ไปข้างหน้า หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น อะไรก็ตาม ก็แล้วแต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นณบริบทนี้ มันเรียกว่าความรู้สึกและความจริงใจที่ชัดเจนกับตัวเขาเอง ซึ่งเขารู้แล้วล่ะว่าเฮ้ยพอไม่มีคุณน่ะ ไม่ happy เลยนะ ไม่สนุกเลย ไม่ joy เลย รู้สึกว่าความรักที่มันมีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันห่างไป เอาละตอนนี้มันถึงเวลาที่เขาจะต้องเป็น Knight of Cups ตามหาความรัก รักแท้อยู่ไหนล่ะ รักแท้มันก็อยู่ที่ตัวเขาเองนั่นแหละ ไม่ต้องวิ่งตามหรอก มันก็อยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะไขว่คว้ามา เพราะคุณก็ไม่เคยไปไหนจากเขาเลย คุณก็ยังอยู่ที่เดิม ตัวคุณเองอะข้อดีของคุณคือรักเดียว ข้อดีของคุณคือรักเดียวใจเดียว ข้อดีของคุณคือคุณไม่ทำตัวเหมือนคนที่มีอีโก้เยอะ ทั้งๆที่คุณก็ โอ้โห มีเทพบุตรรูปงาม มีหญิงงามอะไรอย่างเงี้ยมาชอบเยอะใช่ไหม ฉะนั้นแน่นอนในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกซึ้งน้ำใจหรือปลื้มใจมากๆ ที่ตัวคุณอ่ะก็ยังรอคอยเขายังมองเห็นคุณค่าในตัวเขามากๆ เขาอะรู้สึกแย่มากๆเลยที่ไม่น่าทำแบบนี้กับคุณ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ดีที่สุดเลยว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนละคือตัวคุณนั่นแหละค่ะนะคะ มันเป็นพลังงานภาพรวมของความรักของคนที่เขาว่าคิดถึงคุณนะจริงๆแต่แค่ปากแข็งไปหน่อย แล้วก็เป็นคนที่อีโก้เยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยเข้าใจในด้านเรื่องความรัก แต่ตอนนี้วันนี้ตัวเขาเองอะเข้าใจแล้วว่าความรักที่ดีไม่ต้องวิ่งตามหาหรอก ความรักที่ดีก็อยู่แค่ตรงนี้ แล้วอะไรก็ตามที่มันไม่ทำให้เหนื่อยมากอะเราก็อยู่แบบอย่างเงี้ยจะดีที่สุด เป็นพลังงานภาพรวมของความรักของคุณกับเขานะคะ แล้วก็เขาคิดว่าเขาอยากคุยกับคุณ แล้วแน่ๆเลยเขาอะจะทำทุกวิถีทางอะค่ะที่จะให้ได้คุยกับคุณ แต่ตัวคุณเองอะก็ไม่ได้อะไรหรอก คุณเป็นคนที่มีพลังงานบวกเยอะ มีรอยยิ้ม มี energy ที่มันค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่มีความรักและก็รอยยิ้มเยอะมากๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากพบคุณ และเขาอยากขอโทษในสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจหรือคุณร้องไห้ค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะทุกคน คิดสิ่งใดสมพรปรารถนานะคะ ฟังแรนดอมอย่างยิ้ม ขอให้รับพลังงานดีๆ จากการฟังแรนดอมนะ และขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ I love you ค่ะ